Hello guys สวัสดีมนุษย์บนโลกอันโหดร้ายทุกๆท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเอง เทวดาระดับแอบ <coughs> แหมคลิปวันนี้ถือว่าพิเศษมากๆนะครับ อย่างแรกกูไม่ได้เล่นเกม Roblox และอย่างที่สองผมจะพาคุณผู้ชมทุกๆคนนั้น ไปเรียนรู้วัฏจักรของชีวิตกันในเกมเกมนี้ 100 ปี Life Simulator จำลองการใช้ชีวิตภายใน 100 ปีนะครับ นี่เป็นหนึ่งในเกมโทรศัพท์นะครับที่เขาจะให้เรานั้นไปดูชีวิตของคนคนหนึ่งนะครับว่าตั้งแต่เกิดจนตายเนี่ยเขาผ่านอะไรมาบ้าง และเราก็ผมมีส่วนช่วยในการตัดสินใจในชีวิตของเขาด้วย แน่นอนนะครับว่าในชีวิตของคนเราคุณผู้ชมต้องตัดสินใจอยู่แล้ว ตัดสินใจที่จะเดินทางไปในทางที่ดี หรือว่าตัดสินใจที่จะเดินทางไปทางที่แย่แบบกู เอ้ยไม่ใช่แบบกู เทวดาคนนี้ไม่เคยตัดสินใจอะไรพลาดอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมนะครับจะเป็นไกด์ให้กับคุณผู้ชมเอง ถ้าเกิดคุณเนี่ยตกอยู่ในสถานการณ์เดียวกันกับในเกม คุณจะต้องตัดสินใจแบบไหน เดี๋ยวไปดูเลย ว้าว นี่เลยครับคุณผู้ชมการเริ่มต้นชีวิตของคนเรานะครับ เราจะต้องเริ่มเกิดจากเจ้าตัวอสุจิตัวนี้เนาะผมคิดว่าเราควรที่จะเปลี่ยนมาเรียนเพศศึกษากันไหมเนี่ย <laughs> เอาละกดเกิดแม่งเลย ว้าวนี่ครับคุณผู้ชมเราเป็นตัวอสุจินะครับ แล้วกูต้องเล่นยังไง ให้เรากดคลิกเหรอ คลิกสีเขียวโจมตีแม่เจ้า นี่มัน การปฏิสนธิ gaming คุณผู้ชมครับ เจ้ามนุษย์คนนี้ <laughs> นี่กูเล่นอะไรวะเนี่ย God เฮ้ย นี่เรากลายเป็นเด็กน้อยแล้วคุณผู้ชม Amazing มาก ว้าว ว้าวทำไมเกมนี้ไม่มีเสียงวะ เดี๋ยวรอแป๊บนึง เอากูออกเกมปุ๊บเริ่มใหม่ให้กูเลย ดูเหมือนเกมนี้ยังไม่มีเสียงหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ ตะกี้ลองไปเล่นเกมอื่นดูมันก็มีเสียงนะเว้ย เสียงเดียวที่มีในเกมนี้นะครับนั่นก็คือเสียงของกูเอง เสียงกู ใช่แล้วผมนี่ครับจะเป็น เสียงกระซิบก็ผมจากเทวดานะครับ สู่คุณผู้ชายคนนี้เว้ย ใช่คุณผู้ชมผมจะบอกให้เขาเนี่ยครับทำตามทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมบอก แล้วชีวิตจะดีขึ้น Play นี่ตอน1 ขวบใช่ไหม ว้าว น่ารักไม่เบานะเนี่ยเรา แม่มันหล่อเท่อันนี้คุณแม่กูเหรอ ว้าวคุณพ่อว้าวคุณพ่อปรบมือเย้แม่ว้าวว้าวเล่นอะไรวะเนี่ย เขาให้เราเลือกนะครับว่าจะไปหาคุณพ่อหรือว่าไปหาคุณแม่ คุณแม่หน้าตาน่ากลัวไปนิดนึงกูไปหาคุณพ่อดีกว่า ไปหาพ่อว้าว มานี่ โอ้โหคุณพ่ออุ้มมาแล้วนะครับแล้วก็ถอดเสื้อเวทวัดอะไรวะเนี่ยดูดนมพ่อ โอ้กูตาย นี่กูเลือกผิดใช่ไหม <laughs> นี่กูเลือกผิดเหรอ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคราวนี้ผมจะเลือกช้อยที่ถูกต้องแล้วเอาล่ะไปหาคุณแม่ แล้ว ภาพในเกมกูต้องเซ็นเซอร์ออกไหมวะ Jesus Christ โอเคเซ็นเซอร์ทิ้งเดี๋ยวนี้เลย เย้ นี่กูเล่นเกมอะไรของกูเนี่ยโอ้ my god เอาจริงๆเดี๋ยวผมบอกคุณผู้ชมก่อนดีกว่าเกมนี้เหมาะสำหรับผู้ใหญ่อายุ 17 ปีขึ้นไปนะครับสำหรับใครคนไหนที่อายุต่ำกว่านั้นก็ไม่ต้องไปโหลดเล่นเนาะทำตามเขาด้วยเกมมันน่าจะมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมเยอะพอสมควรเลยทีเดียวนะครับกด play อันนี้ตอนอายุ 2 ขวบนะเว้ยคุณผู้ชมให้เรากดเดินไปเลยใช่แล้วเดินไปหาคุณแม่นะครับแล้วก็ทำการหลบหลีกของพวกนี้ว้าว นี่ตอนอายุ 2 ขวบนี่กูต้องคลานแบบนี้ไปหาแม่กูเหรอ ใช่แล้วเย่ไปเลยตอน 3 ขวบอ๋อ คานมาครับผมแล้วก็ ทำไมครับจะเต้น Fortnite ให้เราเลือกว่าจะเลือกอะไรระหว่างของเล่นอัศวินนะครับหรือว่าแจกัน ตามหลักทฤษฎีอันสมองสุดใหญ่โตของเทวดา เขาให้เลือกของเล่นอันนี้นะครับนี่ ใช่แล้วนี่เป็นของเล่นเล่นของเล่นเล่นของเล่นเปิดวัด เขย่าทิ้งโอ้ชิบหายแล้ว โอ้ figure ราคาแพงของคุณพ่อ ไม่ไอเด็กเวรหยุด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 ถ้ากูเป็นพ่อกูจะฆ่ามึงทิ้งโอ้
เขาเดินพรากกับครอบครัว ให้ค้างคืนสักคืนนึงได้
ว้าว ตะกี้แม่งเจอโฆษณาขัดปะโถเอ้ยนี่ผมเลือกถูกทางใช่ไหมคือมันไม่ใช่แบบว่ากูเลือกผิดทางหรือเปล่า บางทีผมอาจจะโดนพ่อฆ่าตายนะครับ แล้วเรานั้นก็ไม่ได้โตมาอีกเลย ว้าวตะกี้เก็บดาวได้ yes โตขึ้นเป็นผู้ใหญ่แล้ว อายุ5 ขวบหล่อเท่นี่คุณผู้ชมฉันตอนอายุ5 ขวบ เอาละได้เวลาอาหารกลางวันว้าว5 ขวบนิด กินอาหารกลางวันโอ้ยมี anime girl สุดฮอตไปจีบเธอเลยไปเชิญเธอมากินข้าวกลางวันด้วยหรือว่านั่งกินคนเดียวแบบเป็นไอ้ loser นะครับไม่ได้นายจะเป็นไอ้ loser เหมือนเทวดาตอนนี้ไม่ได้ เราต้องไปชวนเธอมากินข้าวด้วยเย้ไปจีบเลย online dating นี่มากินข้าวกับเราไหมสาวน้อยอ๋อตบมือปั๊บ นี่กินข้าวด้วยกันละ นี่ ฉันจีบสาวสำเร็จว้าวเนี่ยมันมี2ทางอ่ะคุณผู้ชมถ้าเกิดเรากินข้าวคนเดียวเราก็จะไปอีกทางหนึ่งหรือเปล่าเป็นแบบไอ้ loser ชนิดเต็มรูปแบบหรือเปล่านี่6 ขวบแล้วนะ ทำไมเธอโง่อย่างงี้โน่นไปล้างห้องน้ำ ชิบหายละ จำลองการโดนแม่ใช้ ผมอยากจะเอาโฆษณาออกมากเลยนะเว้ยถ้าเกมนี้มันมีการซื้อพรีเมียมผมจะขอบคุณมากๆนะครับกูต้องมาล้างส้วมเนี่ยฮะล้างส้วม simulator เปลี่ยนชื่อเกมเลยไหมล้างส้วม simulator เนี่ยครับไม่ใช่ Life Simulator ว้าวขัดให้สะอาด 100% 100% yes perfect ว้าวนี่มาตั้งแคมป์7 ขวบมาตั้งแคมป์ด้วยเหรอวะ ตอน7 ขวบกูยังนั่งเตะขี้หมาอยู่เลยเฮ้ยไปตกปลาว่ะคุณผู้ชม ไปตกปลา อันนั้นอะไรอ่ะ มีคนเล่นน้ำ เราจะไปเล่นน้ำหรือว่าไปตกปลาจากสมองอันใหญ่โตของเทวดาบอกว่าให้ไปเล่นน้ำดีกว่า เพราะว่ากูเครียดตกปลา เอ้ยเพื่อนเล่นด้วยดิ เล่นด้วย ว้าวไม่ได้ถอดเสื้อด้วยว้าว yes นี่มันเล่นอะไรกันวะ ใช่เล่นด้วย yeah ใช่แล้ว รู้สึกสนุกจังเลย เดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวอะไรมาวะ อ๋อกูตาย <laughs> ดาวน์โหลด TikTok เลยได้เหรียญ โอ้โห ตาย คุณผู้ชมสงสัยเลือกทางผิดนิดหน่อย เราควรที่ต้องไปตกปลาแล้วหรอมั้ง เฮ้ย ไม่สิ เราไม่ตายนี่หว่า โอ้โห เราเข้าไปอยู่ในกระเพาะปลาเว้ยทุกคนเต้น แหม เราจะต่อแพหรือว่าใช้ขนนกดี ใช้ขนนกนะครับ มันจะได้แบบจามเราออกไปไง นึกออกไหม ถ้าเราเอาขนนกไปเขี่ยๆตรงเนื้อเยื่อมัน มันจะได้ไอแบบ <coughs> นี่ เอาขนนกมา ใช่แล้ว เคลียร์เลยว้าวว้าว นี่ แล้วปลาก็จะได้แบบไอ ใช่หรือเปล่า กูดูหนังมากไปเนี่ย เฮ้ย กลายเป็นว่ากูรอดว่ะคุณผู้ชม เฮ้ย กูรอดเฉย MVP Play of the game yes เฮ้ย ให้เราเล่น Tag Everyone นี่เล่นไล่แปะนะเนี่ย เออ ไล่แปะอย่า ตายซะ ตาย แกไม่มีสิทธิ์รอด ส่วนคุณผู้หญิงคนนี้เขาอยู่เฉยๆนะครับ เอ้า หนีเหรอ หนีเหรอ เล่นไล่แปะ ไล่แปะ แปะให้หมดเลย ตอน8 ขวบเล่นไล่แปะนะครับ เนี่ย สอนว่ายน้ำ โอ้เด็กแม่งยังว่ายน้ำเก่งกว่ากูเลย กูแม่ง ทำหน้าเซ็ง เราจะทำการ training ต่อไปไหม หรือว่าฉันพร้อมแล้ว ผมคิดว่าเราต้อง training ต่อไปนะครับ ไม่งั้นกูจมน้ำตาย train ต่อไปอีก1 ชั่วโมง ใช่แล้วไปเลยว้าวอย่างนี้ดิวะ นี่ไงว่ายน้ำแซงหน้าเด็กด้วย เป็นไงภูมิใจสุดๆ ใช่10 ปีแล้วไป11 ปีโอ้หวัดดีครับคุณพ่อ อะไรวะเนี่ย พ่อใช้กูล้างรถอย่างนั้นเหรอ ได้เลยสเปรย์ว้า เฮ้ยดูดิ เกมเขาทำออกมาดีนะเนี่ย ผมพูดจริง เกมในมือถือมันมีหลายเกมเลยที่น่าสนใจ คือมันไม่จำเป็นที่ต้องเป็นเกมเนี่ย เพราะว่าเกมนี้กูเล่นแล้วกูว่าเพลียเหมือนกัน เอ้ยไม่เพลียเป็นเกมที่ดีมากเพราะกูเป็นเทวดา นี่ไงกำลังชี้นำมนุษย์คนหนึ่งอยู่ เห็นไหม โอ้ เนี่ยอะไรวะเนี่ย เรามาไหว้พระเจ้านะครับ <laughs> คืออันนี้เป็นคำถามที่แบบ จะขอพรว่าอะไร อยากให้โลกนั้นมีแต่ความสงบสุข หรือว่าพระเจ้าไม่มีอยู่จริง ไม่ พระเจ้ามีอยู่จริงนะครับ ไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ย ผมจะมาชี้นำเจ้าหมอนี่ได้ยังไงใช่ไหม จงขอให้โลกนั้นสงบสุขเถิด ใช่แล้ว โอ้ เป็นไงล่ะ สงบสุขเลย God dang ตอนนี้ผมกลายเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นกว่าเดิมแล้วนะครับ อายุ 13 ปีนะครับ ฉันรู้สึกเหมือนตอน 14 เดี๋ยววันนี้เล่นถึงแค่ 14 ก็พอนะ เพราะว่ากูทนดูโฆษณาไม่ไหวแล้ว เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่มันไม่จริง สุดที่รักของเราคุณผู้ชม ว้าวให้เรานะครับไปหาคุณผู้หญิงคนนั้นสุดที่รัก โอ้ my god หนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน เป็นคนที่เราแอบชอบนะครับ เป็น your crush ด้วยหวัดดีเรามาแล้ว ว้าว online dating แบบ full option เอาละถึง 14 ก็พอ กูทนโฆษณาไม่ไหวละ Hey guys เอาละอันนี้เล่นยังไงต่อ โอ้ว้าวเราโดนแกล้ง บูลลี่เขาบูลลี่เราอะคุณผู้ชมควรทำยังไงดี เดินต่อไปหรือว่าต่อสู้กับ แน่นอนเราต้องต่อสู้กับคุณผู้ชมครับ fight เลย Fighting MMA ซ่อเป็นไงล่ะ นั่นไงจะต่อยกันแล้ว Punch o weak ชิบหายละกูกดผิด นี่ไงล่ะ โอเค เจอต่อยไปดี โอ้ย ปากแตกหมดแล้ว ขอร้องอย่าต่อยแรงโอ้ my god กูกดผิดนะ น็อกเลยกู stop กูเลือก fight ต่อยเป็นไง perfect ครั้งเดียวนอนไปเลยดิ เป็นไงล่ะ เป็นไงล่ะ คิดจะมา PVP กับฉันอย่างนั้นเหรอ โอ้โห เดินอย่างเท่เลย เดินอย่างเท่ แม่งควงหญิงด้วยเว้ย ไอหมอนี่ชีวิตดีกว่ากูเยอะเอาล่ะคุณผู้ชมครับ ผมคิดว่าผมคงจะหยุดตรงอายุ 15 ไว้ก่อนนะครับ อย่างแรกเลยคือกูทนโฆษณาไม่ไหวละ ทุกๆด่านที่ผมเล่นจบเนี่ย มันจะมีโฆษณาเด้งขึ้นมาเว้ย very sad มากสำหรับคุณผู้ชมคนไหนเนี่ยครับที่อยากให้เทวดาสุดหล่อเท่คนนี้บงการชีวิตคุณนะ คุณผู้ชมอย่าลืมที่จะกดไลค์แล้วลองคอมเมนต์กันเอาไว้ดูแล้วกัน บางทีผมอาจจะมาบงการชีวิตเจ้าหมอนี่ต่อนะครับแล้วทำให้ชีวิตของเขานั้นชิบหายไม่ใช่